Baby ครับ ลองคิดดูถ้าเราทำผัดมาม่าแล้วเราต้มเส้นในกระทะไปเลยให้น้ำมันเหือดเนี่ย มันจะอร่อยไหมถ้านำมาผัดต่อ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะนำกุ้งไปรังสิตก่อนเลยครับ ไป sear พยายามกระจายเขาให้เขาเจอความร้อนตามด้วยกระเทียมครับ ผมใส่กระเทียมทีหลังเพราะอยากให้กุ้งเขาสะดุ้งน้ำมันก่อนทุกคน แล้วผมจะตอกไข่เข้าไปครับ3ฟอง ยีๆเขานะครับปรุงรสด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อย และนำไปพักไว้ก่อนครับผมไอ้เคล็ดลับการต้มเส้นจนน้ำแห้งแล้วผัดต่อไปเลยนะไปยืนดูแม่ค้าที่อินโดนีเซียเขาผัดกัน
ผม
คือช่วงประมาณแบบ 7-8 ปีก่อนผมชอบไป backpack ครับ ชอบไปแบบอาเซียนคือต้มเส้นให้เหือดใช่ไหมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ
นี่แหละ
แต่ผมใส่ซีอิ๊วดำเพิ่ม แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเพิ่ม ปรุงรสตามที่ทุกคนชอบนั่นแหละ ผัดให้น้ำแห้งครับ แล้วตามด้วยกุ้งไข่ลงไป เส้นคือนุ่มมากเลยครับผม และซอสมันเคลือบตัวเส้นได้ดีกว่ามากครับ มีความเงาเงาลองไปทำกันนะ enjoy ครับ